สวัสดีครับ พบกับ ไอ แอม อาร์ม อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ วันนี้มีสมาชิกมาถามมาว่าจะเลือกซื้อ Tablet ยังไงดี <laughs> พอดีก็ถามเรื่องการซื้อก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลมา โอเค ก็จะได้ Tablet สาม ยี่ห้อที่ราคาโดนๆ ราคาถูกๆ ไม่ถึง ราคาไม่ถึง ห้าพัน นะครับ สเปคนี่ก็ถือว่าสู้กับมือถือได้สบายเลยนะครับ โอเค สมาชิกถามมาผมก็ตอบได้ครับ <laughs> โดยไปหาข้อมูลมาแล้ว ยี่ห้อแรกนะครับที่นี้แนะนำเลยนะครับ ยี่ห้อนี้คือ Samsung แต่ไม่เอามือถือนะ เป็น Tablet อันนี้เน้นว่าราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถูกแล้วก็สเปคค่อนข้างที่จะโอเคเลย ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม แรม หนึ่งจิก แถมมาให้ หนึ่งจิกนะครับ มีหน่วยความจำอยู่ แปดจิกนะครับ แล้วก็มีใส่ เอ่อ micro เอส ดี ได้ สามสิบสอง จิก กล้องหน้าหลัง นี่ กล้องหน้าหลัง หน้าหลังเลย รองรับ สามจี ด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็น สามพันหกร้อย เอ็ม เอ พี แล้วก็ใช้ Android สี่จุดสี่ นะครับ ตัวนี้ Android สี่จุดสี่ อ่า ดูแล้วค่อนข้างจะต่ำเลยนะครับ เพราะว่า Android ปัจจุบันก็ หกจุดศูนย์ ละ หรือมากกว่ารุ่นนี้ ก็ถือว่าสเปคตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับ ขาดแต่ตัว Android ที่ให้มาเป็น สี่จุดสี่ ต้องหา หาวิธีอัพ อัพเป็น หกจุดศูนย์ พอตอนนี้แนะนำให้ใช้ Android หกจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพแล้วก็แอปพลิเคชันมันจะค่อนข้างจะดีกว่า ตัวนี้สเปคค่อนข้างดีครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้ว นี่ครบ กล้องหน้าหลัง กล้องค่อนข้างจะละเอียดนะครับตัวนี้ กล้องอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ อืม ก็โอเคนะครับ น้ำหนักอยู่ น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่ น้ำหนักเบา ค่อนข้างเบา โอเค มาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เผื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้ อีกตัวจะเป็นที่จะเสนอก็จะเป็นตัวนี้ Huawei Huawei อ่า ค่อนข้างจะ น้ำ น้ำหนักค่อนข้างจะเบา เบากว่าตัวนี้ ตัวนี้ตั้ง สามร้อยยี่สิบสอง ส่วนตัวนี้แค่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเองนะ ถือว่าเบาแล้วก็เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับว่าสเปคมันโอเคไหม หน้าจอ เจ็ด นิ้วเท่ากันนะครับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดห้า โอ้ สูงกว่าตัวนี้อีก <laughs> สูงกว่าตัวนี้อีกนะ ซี พี ยู สูงกว่านะครับ อ่า นี้ work work ค่อนข้าง work เสร็จแล้วมาดู แรม แรมมีให้หนึ่งจิกเท่ากันนะครับ หน่วยความจำ สิบหกจิก โอ้ สูงกว่านี้ สูงอีก มันให้หน่วยความจำมาตั้ง สิบแปด เออ สิบหก เลยนะครับอันนี้ ส่วนตัว Galaxy Tab สาม วี สาม เนี่ยมันให้แค่ เอ่อ แปดจิก นะครับ แปดจิก โอเค เสร็จแล้วตัวนี้จะมีรองรับ Micro เอส ดี สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้ รองรับสูงกว่าตัวนี้ อ้าว Huawei นี่ดีกว่าตัวนี้เนี่ย มีกล้องหน้าหลัง อ้าว เท่ากันนะครับ สองล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ อันนี้ โอเค สูสีสักกล้อง แบตเตอรี่ โอ้ แบตเตอรี่ตัวนี้เยอะกว่านะครับ สี่พันหนึ่งร้อย อันนี้แบตเตอรี่ สี่พันหนึ่งร้อย เลยนะ ส่วนตัวนี้ได้แค่ สามพันหกร้อย เอง สเปคนะครับ เสร็จแล้วมากับ Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ โอ้ ตัวนี้มากับ Android หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็มา Android สี่จุดสี่ นะครับ สี่จุดสี่ เองนะ อืม ก็ต้องพิจารณาเอานะครับ ตัวนี้ โอเค อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะสเปคสูงกว่าตัวนี้แล้วกัน ตัว Huawei นะครับ ที่แนะนำ Huawei MediaPad T สอง เจ็ดจุดศูนย์ โอเค มาดูอีกตัวหนึ่งเผื่อท่านที่จะพิจารณาอีกทีว่าเผื่ออาจจะสเปคที่จะดีกว่าไหม โอเค รุ่นนี้ครับ Lenovo Tab สาม เจ็ด นะครับ เจ็ดสามศูนย์ เอ็กซ์ โอเค สเปคเป็นยังไงมาดูครับ ซี พี ยู MediaTek Quad Core หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ ซี พี ยู ต่ำ ต่ำสุดในบรรดา สอง ตัวเลยนะเนี่ย สอง ตัวนี้เลย เสร็จแล้ว แรม สองจิก โอ้ มีแรม สองจิกนะครับตัวนี้ แรม สองจิก ก็คือเทียบเท่ากับ สอง ตัวเนี้ย ตกไปเลย เพราะ สอง ตัวนี้คือ หนึ่งจิกหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วมาดูหน่วยความจำบ้าง หน่วยความจำอยู่นี่ สิบหกจิกนะครับ รอมนะครับ สิบหกจิก อ๋อ เท่ากับตัวนี้เลย เท่ากับ Huawei โอเค สูสี สูสี เสร็จแล้วมาดูรองรับ Micro เอส ดี สูงสุด หกสิบสี่ จิก อ๋อ หกสิบสี่ จิก ก็เท่ากับ Galaxy Tab วี สาม นะครับ ก็คืออัพใส่ Micro เอส ดี ได้สูงสุด หกสิบสี่ จิก เท่ากับตัวนี้ เสร็จแล้วกล้องหน้าหลัง อ๋อ กล้องกล้องหน้า กล้องหลัง อ๋อ มีกล้องหน้า สอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซลนะ โอ้ อันนี้เจ๋งว่ะ นี่เจ๋งครับ มีกล้องหน้าหลัง แต่ว่ากล้องหน้า สอง ล้าน แต่กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล อืม โอเค โอเค ค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะเจ๋งกว่า สอง ตัวแรกนะครับ โอเค กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ กล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้รองรับ สี่จี ด้วย อืม โอเค สี่จี ก็คือทุกรุ่นรองรับ สี่จี หมด อันนี้ก็โอเครับประกันได้ เสร็จแล้วแบตเตอรี่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ โอ้ อันนี้ก็ ก็อยู่กลางๆนะครับ หัวเว่ยแบตเตอรี่จะเยอะกว่า ตัวนี้แบตเตอรี่จะจุกว่า อาจจะใช้เวลาชาร์จนานหน่อย เพราะมันเยอะ <laughs> นะครับ ถ้าแบตเตอรี่น้อยก็จะช่วยในการชาร์จแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างจะเต็มเร็วนั่นเอง ตัว Tablet จะน้อยแต่ว่ามีประสิทธิภาพที่จะอัดชาร์จแบตได้เร็วกว่าตัวอื่นๆ เสร็จแล้วมากับ Android รุ่น หกจุดศูนย์ อ๋อ โอเค ก็จะสูสีกับหัวเว่ยนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ Android หกจุดศูนย์ เท่ากัน ราคาอยู่ที่ โอ้ อันนี้จะแพงสุดนะครับ อันนี้จะเป็น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ ถ้าซื้อตามร้านนะครับ เดี๋ยวไปต้องไปดูราคาแล้วกัน ราคาจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ แต่ว่าดูราคากับสเปคก็โอเคนะครับ เพราะว่าเพิ่ม เพิ่มแคมเมรามา กล้องหน้า สอง ล้าน กล้องหลัง ห้า ล้าน อือหือ สเปคค่อนข้างจะสูงกว่า สอง ตัวนี้ แต่ข้อเสียก็คือ ซี พี ยู อาจจะต่ำกว่าหน่อย แต่ไม่ได้ใช้ ซี พี ยู มากครับ ซี พี ยู ก็ถ้าเทียบกันแล้วก็จะใช้ทรัพยากรของแรมมากมากกว่านะครับตัวนี้ โอเค ที่แนะนำก็คือ สาม ตัวนี้ครับ แนะนำก็คือแล้วแต่ประสิทธิภาพที่ท่านจะมีกำลังซื้อ ก็ถ้าแนะนำดีที่สุดก็แนะนำเป็น Tablet วี สาม ถ้าประหยัดงบหน่อย เพราะว่าราคาแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ถ้าถูกสุดก็คือตัวนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ถูกสุดนะครับ ตัว Huawei Huawei นะ ถ้าไม่ผิด Huawei MediaPad T สอง เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ อีกตัวก็ Lenovo อันนี้จะแพงสุดในบรรดา สาม ตัวเนี้ย แต่ว่าสเปคก็เทพสุดนะครับ ตัวนี้ สเปคสูงที่สุดในบรรดาที่ผมรีวิวมาเนี่ย ซึ่งผมก็พยายามรวบรวมมาแล้วว่า เอาโอเค ประมาณ สาม ยี่ห้อนี้ที่ว่าเจ๋งๆนะครับ รับประกันว่า อืม คุ้ม คุ้มนะครับ หลักๆแล้ว Tablet จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สามถึงห้า ปีนะครับ ถ้าเกิน สาม ปีก็เริ่มตกรุ่นแล้ว แล้วก็หาอะไรซ่อม หาอะไรซ่อมค่อนข้างยากนะครับ แนะนำที่แนะนำใช่ไหมอ๋อ แนะนำก็เอาเป็น Galaxy Tab วี สาม ถ้ามีถ้ามีงบขึ้นมาขึ้นมาหน่อยนะครับ แนะนำให้เป็น Lenovo Tab ตัวนี้แล้วกัน สเปคค่อนข้างเทพ แล้วก็ Memory ถ่ายได้เยอะนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามก็แจ้งเข้ามาแล้วกัน ผมก็ตอบได้ ไม่ว่าจะเรื่องคอม <laughs> เรื่องมือถือ เรื่องซอฟต์แวร์ เรื่องโปรแกรมก็พอรู้บ้างนะครับ อันนี้ก็แนะนำมาเผื่อสมาชิกที่จะไปซื้อแล้วก็ ถามมาตามภาษาคนอยากรู้อะครับ พื้นๆ บางคนอาจจะไม่รู้ ข้อมูลเพิ่มเติมไปค้นหาได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ถ้าเป็น Lenovo Tab ก็อยู่ที่ Lenovo Thailand นะครับ .com ถ้า Huawei ก็ไปที่ consumer huawei dot com th ถ้าเป็น Galaxy ก็ Galaxy เออไม่ใช่ Galaxy Tab ก็จะที่ Samsung แล้วกัน ไปค้นหา Samsung ไทยดูแล้วกัน โอเค ผมก็คงมีรีวิวประมาณเท่านี้ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับมือถือก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ผมสามารถรีวิวให้ได้ ถ้าผมรู้ <laughs> เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ตอบให้ โอเค วันนี้ก็ฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ก็จะมีทิปเทคนิคการ การตัดสินใจว่าจะเลือกซื้อแบบไหน โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ